ว่าเอ๊ะทำไมไม่มีเพื่อนไม่มีใครครบไม่แปลกใจว่าทำไมไม่มีใครครบนะคะอย่างนี้งายมันจะมีใครครบใช่ไหมอ๋อ่ <c oughs> อ,อยมาจ้ามาจ้าฮัลโหลฮัลโหลสวีดัสสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนค่ะพบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ในช่องมีดีเต็มพูง Hello everyone welcome to my channel มีดีเต็มพุ่งช่องนี้นะคะเป็นช่องกินเนาะดังนั้นวันนี้เราก็ต้องมากิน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 กันอีกเหมือนเดิมค่ะวันนี้นะคะส้มตำกันอีกแล้วนะจ๊ะส้มตำแรมสลอยกันอีกเหมือนเดิมนะคะของแซ่บของอร่อยของนัวช่องนี้เลยค่ะเป็นส้มตำนะคะตีนไก่ไร้กระดูกนะคะ เป็นสองตามตีนไก่ไรกระดูเล็บมือนางนั่นเองเดี๋ยวใส่อุปกรณ์ก่อนนะอุปกรณ์ก่อนนะเป็นความชื่นชอบส่วนตัวอีกแล้วตั้งแต่เริ่มใส่ถุงมือติดใจนะกินง่ายสะดวกไม่รู้สึกเลอะเทอะเปิดเปื้อนอ่ะก่อนอื่นเรามาล่องคอกันก่อนนะจ้าชื่นใจด้านหลังมีผู้ชายนะผู้ชายนั่น ผู้ชายนอนดูทีวีโอเคมาเรามาลุยกันเลยดีกว่าดูทุกคนเล็บมือนาะงวันนี้ส้มตำโอ้โหบอกแล้วว่าอย่าทำอะไรกินตอนหิวนะเพราะทำตอนหิวแล้วมันจะออกมาอลังการแบบนี้อเอแต่รู้สึกว่าทุกคลิปของแม่จา๋านี่จะหิวทุกคลิปเลยใช่ไหมอลังการทุกคลิปด้วยความไม่แน่ใจนะ เอาอุปกรณ์มาครบทุกอย่างนะทั้งถุงมือนะคะเหมือนจะกินมือแล้วก็เอาทั้งช้อนทั้งซ่อมมาเหมือนจะกินช้อนหรือซ่อมอร่อยอืมอร่อยยืมพี่โชเล่มาพูดมั่งนี่นะคะเพราะเพราะจะรู้สึกว่า วันนี้เส้นซอมตามแม่จ๋ามันจะต้องไปกินช้อนมีให้กินก็กินไปนะคะเป็นช่วงซีซั่นของเขาเนาะแลมสรอยนะเดี๋ยวหมดซีซั่นก็ไม่ได้กินเลยนะ ไม่ได้กินสดนะคะไม่ได้กินสดแบบนี้แต่ก็จะได้กินดองเพราะแม่จ๋าดองไว้ช้อนพิเศษช้อนลูกครึ่งครึ่งช้อนครึ่ง,ร,งรับพี่ ต้องเตรียมมาวันนี้เพราะว่าไม่จะรู้ว่าเส้นมะกอแม่จะสับเส้นมะกอวันนี้รู้เลยว่าแม่จะหยิบมือไม่ทถนัดมีเส้นขนมจีนด้วยนะ งงไปหมดไม่รู้จะซอหรือไม่รู้จะมือ ไม่มีกากหมูนางนอนดูทีวีอยู่ด้านหลังตอนแรกนางจะหลบไปนะครไม่เป็นไรนะมีเสียงแทรกนิดหน่อยเนาะ In right there around the doors at both ends. And we are 100% complete minus a few electrical ones and ends. Mm. We can move in. That's the big thing I've been waiting on. So these guys did an absolutely killer job. The phone is very nice and even um for One phone, minute you can't you can't expect it to look like sheet goods, you know, but they did a really great job keeping a nice uniform coat everywhere. They really filled in all the uh the places you might have little gaps and stuff so ก็กินอย่างนี้งายมันจะมีใครครบใช่ไหมไม่แปลกใจว่าทำไมไม่มีใครครบนะคะก็กินอย่างนี้เนาะใครจะมาครบเนาะ กินเยอะกินคำใหญ่ ไม่ครบไม่ดีกว่าไม่ชวนไปปาร์ตี้ไม่ชวนไปไหนเนาะเพราะว่ามันกินเยอะมันกินคาใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมยถึงว่าเอ๊ะทำไมไม่มีเพื่อนไม่มีใค,ครคบ temperature control. And man, the difference the last few days uh, in the temperature overnight, it gets down into the 20s and 30s, and then in the daytime, it's up in the 50s. Well, if I open up the doors during the day and then close them, it starts getting cooler and even Guys, if you're interested, it's down in the description. They did a fantastic job for me, I'm sure they can do a fantastic job for you guys as well. Now, last but certainly not least, before we wrap things up here, the wall packs we've got body Bob's electrician installed out on the side of the building there. Let's just check those out in the dark. มันได้ใส่แล้วใส่แล้วก็กินช้อน ส้มตำมะละกอไม่จ๋านี่เส้นมะละกอนี่นถ้าเป็นร้านค้าเขาตำได้ห้าหกคกนู่นนะตำขายอะ่ะเกินด้วยดูแล้ว บางคนอาจจะบอกว่ากินเยอะแบบนี้ทำเอายอดวิวหรือเปล่ายอดวิวก็ส่วนหนึ่งค่ะ แต่ปกติแล้วเป็นคนกินเยอะแบบนี้อยู่แล้วปกตินังชอบดูพวกซ่อมรถ ซ่อมรถสร้างบ้านขุดดินอะไรอย่างเงี้ยช่องเดียวกับประมาณอย่างเงี้ยทางชอบใสหลับจะยินเสียงผูทา่ายผูท่านนะหลับหลับแล้ว อร่อยแท้แล้ว อืมเผ็ดรับเผ็ดลเผ็ด โอเคค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะบเบาเสียงเบาเสียงเวนิสผู้ชายหรอกขอบคุณทุกท่านทุกคนคะ่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่จ๋าในวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะเรามากินด้วยกันอีกในคลิปหน้านะคะของแซ่บของอร่อยของหนัวช่องนี้เลยคะ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย